สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน ค่ะวันนี้นะคะ แม่กับพ่อก็มาทำการซ่อมมุ้งลวดนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยนะคะ ปีนป่ายกันแล้วก็ขาดลุ่งลิ่งเลยนะคะ มันโทรมเต็มที่แล้วหน้าบ้านนะคะ แม่ก็ไปหาซื้อมุ้งลวดมา แค่พอดีสองบานน่ะนะคะ แล้วก็พ่อเขาก็มาซ่อมทำให้นะคะ เผอิญว่าวันหยุดพ่อเขานะคะ เดี๋ยวพ่อเขาต้องไปทำงานต่างจังหวัดต่อนะคะ ค่ะ เราก็มาซ่อมเองเนี่ยมันก็จะทุนค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปทำที่ร้านเนี่ย บานหนึ่งก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทเลยนะคะ แถวบ้านแม่ แต่ถ้าเรามาทำเองเนี่ยเราลงทุนแค่ร้อยกว่าบาทนะคะ ไม่เกินสองร้อยบาทค่ะ สองบานนะคะ ค่ะ พ่อก็มาซ่อมแซมให้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อะไรประหยัดได้เราต้องประหยัดเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ โอ้ยดูสิมีใครมาเฝ้าช่างใหญ่ประจำบ้านเลยวันใหม่ โอ้ยวันใหม่สนใจวันใหม่มานั่งเฝ้า ทองแท้ก็มาเฝ้าเหมือนกันครับ ทองแท้ นะสวัสดีแม่แม่ก่อนลูกสวัสดีครับ <laughs> เออเดี๋ยวพ่อก็ติดให้นะ หนูว่าปีนจนมันขาดลุ่งลิ่งไปหมดเลยแม่เอาสายไฟระยงระยางมัดเอาเนี่ย ค่ะก็ซ่อมแซมเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเราก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ ค่ะก็ลงทุนก็แค่ไม่เกินสองร้อยบาทนะคะ ก็ได้สองบานนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะอ้วนกินข้าว ค่ะวันนี้นะคะ ก็เมื่อเช้าเนี่ยก็มีฝนตกลงมาปะปายเมื่อตอนเช้ามืดนะคะ แม่ก็เอาต้นไผ่หน้าบ้านมาให้ลูกๆเขากินเล่นกันด้วยนะคะ ตอนนี้เด็กๆกินข้าวกันหมดแล้ว เหลือแต่เจ้าอ้วนเนี่ยค่ะ กินไม่ไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีนะคะ กินไปมองคนอื่นไปนะคะ <laughs> ดูนะคะ นั่งชมวิวกัน ใครอยู่ข้างบน เอาอีกแล้ววันใหม่ตัวแสบ วันใหม่ก็ชอบปีนข้างข้างบนมากเลยนะคะ ดีนะคะ ที่ว่าแม่นี่ขึงตะข่ายไว้หมดเลยนะคะ แม่ขึงไว้อย่างดีนะคะ รอบเลยนะคะ รอบบ้านเลยนะคะ กันลูกออกไปข้างนอกอะค่ะ แม่ก็เอามาขึงนานแล้วก็สองปีได้แล้วอะค่ะ ค่ะชมความน่ารักของเด็กๆเขาก็นอนชมวิวกันยามสาย วันใหม่เธอลงมาเลยนะ ฮะ ขึ้นไปโชว์แอคอาร์ตความหล่ออยู่นั่นน่ะนะ วันใหม่เป็นตัวเดียวนะคะ ที่ชอบปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ เขาซนค่ะ ออกไม่ได้หรอกแม่ขึงไว้แล้ว มาหาพี่ทองแท้มาเร็ว มาหาพี่ทองแท้มา วันนี้วันลอยกระทงนะคะ แม่ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆ ใครที่ได้ไปลอยกระทงก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ค่ะขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ ค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เปิดการมองเห็นช่องเล็กๆของแม่ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ